กำเนิดอุลตร้าแมนจุดเริ่มต้นที่ทำให้อุลตร้าแมนนั้นเนี่ยได้กลายเป็นยอดมนุษย์ และทำไมอุลตร้าแมนถึงอยู่บนโลกใบนี้ได้เพียงแค่ สาม นาที วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของรีวิวเก้าสิบ กับเพลินดีมีตำนานและผมตัวยุ่งนะครับ เมื่อพูดถึงนักรบร่างยักษ์แล้วนอกจากหุ่นยนต์ของเหล่าขบวนการ ห้า สี หรือถ้ายุคใหม่ๆแล้วก็อาจจะนึกถึงทรานฟอร์เมอร์แต่ลองนึกย้อนกลับไปอีกหนึ่งกลุ่มที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะว่าปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยก็ยังคุ้นเคย และก็ถูกพูดถึงอยู่เสมอนั่นก็คืออุลตร้าแมนนักรบแห่งแสงใช่ไหมล่ะครับโดยอุลตร้าแมนก็คือนักรบที่มาจากกาแล็กซี่เนบิวลา เอ็ม เจ็ดสิบแปด ที่คอยช่วยปกป้องโลกของเราให้ปลอดภัยจากเหล่าสัตว์ประหลาดมานานหลายศตวรรษแล้วครับ มีจุดเด่นที่พลังลำแสงที่ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดหน้าไหนเนี่ยก็จะต้องยอมสยบไปในทุกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็มีจุดด้อยตรงที่อุลตร้าแมนเนี่ยสามารถอยู่บนโลกได้เพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเสียนาทีละ สาม บาท เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมือถือแต่ถึงจะมาเพียง สาม นาที แต่ก็สร้างภาพจำความเท่ให้กับเด็กๆอย่างเรา จนจดจำมาถึงปัจจุบันแหละครับ และในวันนี้เพลินดีมีตำนานเลยจะขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับว่า เจ้านักรบร่างยักษ์เหล่านี้เนี่ยมีที่มาอย่างไร แล้วทำไมเขาถึงอยู่บนโลกได้เพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับและก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อ กด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย อุลตร้าแมนเป็นซีรีส์ประเภทโทคุซัตสึหรือประเภทคนแสดงจริง ผลิตโดยซูบุรยะโปรดักชั่นที่ก่อตั้งโดยเอจิซูบุรยะ อดีตหัวหน้าทีม Special Effect ของโตโฮสตูดิโอที่ร่วมกันกับเพื่อนในทีมก่อตั้งบริษัททำ Special Effect ขึ้นเอง ตั้งแต่ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจุดเริ่มต้นของอุลตร้าแมนเนี่ยเกิดจากการต่อยอดความสำเร็จจากซีรีส์เรื่องแรกของบริษัทที่ชื่อว่าอุลตร้าคิวที่ออกฉายในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกโดยโครงเรื่องของอุลตร้าคิวเนี่ยก็จะเล่าถึงตัวเอกที่ต้องเข้ามาพัวพันกับเหตุการณ์ประหลาดและสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติมากมาย ซึ่งก็เป็นงานถนัดของซูบุรยะอยู่แล้วนะครับ และในเรื่องของอุลตร้าแมนเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลในเรื่องของบทจากเรื่องนี้มาเต็มๆเลยละครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของอุลตร้าแมนเนี่ยจะเล่าเรื่องราวของชินฮายาตะหนึ่งในสมาชิกของหน่วย เอส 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 พี ที่ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปสำรวจลูกบอลสีฟ้าปริศนาที่ตกลงมาแถวทะเลสาบ แต่แล้วก็เกิดเรื่องราวไม่คาดฝันขึ้น เมื่อจู่ๆมีลูกบอลสีแดงอีกลูกหนึ่งเนี่ยบินเข้ามาชนกับเครื่องบินของฮายาตะทำให้ฮายาตะนั้นบาดเจ็บสาหัส และในช่วงเดียวกันนี้เอง ยอดมนุษย์ยักษ์นามว่าอุลตร้าแมนก็ปรากฏตัวขึ้น และได้รวมร่างเข้ากับฮายาตะเพื่อช่วยชีวิตของเขาเอาไว้แหละครับ และหลังจากที่ฮายาตะได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่าเบต้าแคปซูลในการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเพื่อเข้าต่อกรกับไคจูจากต่างดาวนามว่าเบมิวล่าจนสามารถเอาชนะมาได้สำเร็จแล้วครับและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของภารกิจปกป้องโลกของฮายาตะและอุลตร้าแมนนั่นเองล่ะครับโดยอุลตร้าแมนเริ่มออกอากาศครั้งแรกทางสถานีโทรทัศน์ ที บี เอส ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แต่ทว่าก่อนที่จะได้ออกฉายอย่างเป็นทางการทางสุริยะโปรดักชั่นเนี่ยก็ได้มีการถ่ายทอดสดพิเศษเพื่อแนะนำตัวละครในเรื่อง เจ็ด วันก่อนทำการฉายแล้วครับ เพราะว่าไม่สามารถถ่ายทำและตัดต่อให้เสร็จได้ทัน แต่ท้ายที่สุดแล้วทางสตูดิโอเนี่ยก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์และสามารถออกฉายได้ทันตามที่สถานีโทรทัศน์เนี่ยได้กำหนดไว้แหละครับและเพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าครับว่าทำไมอุลตร้าแมนแต่ละตัวจึงมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปแต่ยังมีความคล้ายกับมนุษย์อีกด้วยแล้วเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการที่ดาวอุลตร้าในกาแล็กซี่เนบิวลา เอ็ม เจ็ดสิบแปด หรือว่าอีกชื่อก็คือดาวแห่งแสงซึ่งเป็นดวงดาวที่เหมือนกับโลกมนุษย์ของเรานี่แหละครับแต่อยู่มาวันหนึ่งดวงอาทิตย์ที่คอยให้แสงสว่างและพลังงานแก่ดาวดวงนี้กลับระเบิดและสูญสลายไปในพริบตาทำให้ดาวทั้งดวงนั้นตกอยู่ในความมืดมิดแล้วผู้คนก็ค่อยๆล้มหายตายกันไปจากความหนาวเย็นแล้วเมื่อเป็นแบบนี้ผู้อาวุโสอุลตร้าผู้นำของดาวอุลตร้าในขณะนั้นเนี่ยก็ได้รวบรวมนักวิทยาศาสตร์ที่ยังมีชีวิตเพื่อค้นคว้าหาวิธีที่จะทำให้ชาวเมืองที่เหลือเนี่ยยังสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และท้ายที่สุดพวกเขาเนี่ยก็สามารถคิดค้นดวงอาทิตย์เทียมที่เกิดจากเครื่องปฏิกรณ์พลังงานพลาสมาที่ทำให้ชาวอุลตร้าเนี่ยใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขแต่ทว่าเครื่องปฏิกรณ์พลังงานพลาสมาเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยเพียงแค่พลังงานพลาสมาเท่านั้นแต่มันยังปล่อยพลังงานดิฟเรเตอร์ออกมาอีกด้วยซึ่งหลังจากชาวอุลตร้าเนี่ยได้อาบพลังงานดิฟเรเตอร์มาหลายแสนปีรูปร่างของพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปมีพละกำลังที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นสามารถบินและปล่อยลำแสงพลังงานออกมาจากร่างกายได้และกลายเป็นเหล่าอุลตร้าแมนที่คอยปกป้องโลกของเรานั่นเองล่ะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุแหละครับที่ทำให้อุลตร้าแมนเนี่ยอยู่บนโลกได้เพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นเพราะหลังจากที่พลังงานของอุลตร้าแมนอย่างที่เล่าไปเนี่ยมันมาจากแสงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โลกของเราเนี่ยมีชั้นบรรยากาศที่กรองแสงอาทิตย์ออกไปค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้อุลตร้าแมนเนี่ยสามารถอยู่บนโลกได้ในเวลาที่จำกัดเพียงสามนาทีเท่านั้นนั่นเองล่ะครับโดยซีรีส์อุลตร้าแมนจริงๆแล้วเนี่ยจะจะไล่เรื่องราวทั้งหมดครบทุกตัวก็คงจะยาวเกินไปแล้วครับเพราะเหล่าพี่น้องของอุลตร้าแต่ละคนเนี่ยก็มีร่างสถิตของตัวเองและปกป้องโลกในเนื้อเรื่องของตัวเองเนี่ยแยกกันไปแต่ถ้าย้อนกลับไปสักห้าสิบปีก่อนเชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยต้องรู้จักเหล่าพี่น้องอุลตร้าแมนจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ภาพยนตร์ที่เกิดจากความร่วมมือของสุบริยะโปรดักชั่นและชโยภาพยนตร์สรรสร้างเรื่องราวผสมผสานความเป็นไทยกับเรื่องราวการปกป้องโลกของเหล่าอุลตร้าได้เป็นอย่างดีละครับซึ่งกำกับโดยคุณสมโภชแสงเดือนฉายผู้กำกับมากฝีมือที่ถือว่าเป็นตำนานของวงการภาพยนตร์ไทยนั่นเองละครับและถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องหนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์เนี่ยเราก็เคยมีการทำตำนานกันไว้แล้วเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูวิดีโอของช่องเพลินดีกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของอุลตร้าแมนนักรบแห่งแสงจากกาแล็กซี่อันไกลโพ้นที่คอยปกป้องมวลมนุษยชาติให้รอดพ้นจากภัยพิบัติและจากสัตว์ประหลาดมากมายที่อยู่คู่กับเรามาเกือบ หกสิบ ปี และยังมีการสานต่อตำนานมาจนถึงปัจจุบัน แล้วเพื่อนๆล่ะครับชอบอุลตร้าแมนคนไหนเป็นพิเศษหรือว่ามีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับอุลตร้าแมนกันบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ